ไหล่เขานะไหล่เขาแล้วก็ต้นไม้ก็จะเขียวเลยนะคะสองข้างทางเนาะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่าอยู่ อากาศก็ ค่อนข้างที่จะดีนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ วิวทิวทัศน์สองข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้ อากาศก็ ค่อนข้างที่จะดีนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ วิวทิวทัศน์สองข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้วิวข้างหน้าเห็นไหมคะภูเขาซ้อนกันเลยนะคะ มองไปไกลๆข้างหน้าจะเห็นภูเขานะคะด้านหน้า ภูเขาทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ พี่นุ้ยก็ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศนะคะ ประมาณ น่าจะประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะเพื่อนๆเที่ยงเนาะประมาณเที่ยง เที่ยงกว่าๆหรือเที่ยงละประมาณนี้นะคะ กับเขานะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็เจริญเลยนะคะถนนลาดยางมีไฟฟ้าเข้าแล้วนะ ตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะคะฝนยังไม่ตก ตอนนี้ก็ถึงทางหุบลิงนะคะจะ ขึ้นเขามาแล้วนะคะจะไปทางบ้านพี่นุ้ยนะคะเพื่อนๆผ่านหมู่บ้าน ห้วยจะกับเขานะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็เจริญเลยนะคะถนนลาดยางมีไฟฟ้าเข้าแล้วนะ ตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะคะฝนยังไม่ตกประมาณ น่าจะประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะเพื่อนๆเที่ยงเนาะประมาณเที่ยง เที่ยงกว่าๆหรือเที่ยงละประมาณนี้นะคะ สองข้างทางก็จะสวยนะ เจอภูเขานะคะล้อมรอบ ไม้นะคะ ต้นไม้นี้แบบพอโดนฝนนะได้น้ำฝนนะ ใบไม้จะเขียวนะคะแล้วก็มองสดชื่นมากๆนะคะเพื่อนๆที่เห็นนะเสาไฟทั้งนั้นเลยตรงนี้น่าจะเป็นศาลพ่อแจงนะคะตรงนี้ ตรงนี้เป็นศาลพ่อแจงนะคะ แล้วก็ออกได้นะคะไปทางบ้านลาดทางท่ายางก็ออกได้ มาจะมาทางบ้านพี่นุ้ยได้เหมือนกันนะแต่อันนี้จะเป็นทางทางเอกทางหลักนะคะช้างมาแล้วนะคะ ผ่านตชดมาแล้วนี่ อันนี้จุดโซนหุบลิงนะคะตรงนี้ เขาเรียกว่าหุบลิงนะคะ สองข้างทางก็จะสวยนะ เจอภูเขานะคะล้อมรอบ ตรงนี้น่าจะเป็นศาลพ่อแจงนะคะตรงนี้ ตรงนี้เป็นศาลพ่อแจงนะคะ ช้างมาแล้วนะคะ ผ่านตชดมาแล้วนี่ อันนี้จุดโซนหุบลิงนะคะตรงนี้ เขาเรียกว่าหุบลิงนะคะ ด้านหน้าภูเขาทั้งนั้นเลยนะคะ ก็มีรถวิ่งสวนผ่านเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่วิวข้างหน้าเห็นไหมคะ ภูเขาซ้อนกันเลยนะคะ มองไปไกลๆข้างหน้าจะเห็นภูเขานะคะ ด้านหน้า ภูเขาทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ ไหล่เขานะไหล่เขาแล้วก็ต้นไม้ก็จะเขียวเลยนะคะ สองข้างทางเนาะ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่าอยู่ก็ออกได้นะคะ ไปทางเอ่อบ้านลาดทางท่ายางก็ออกได้ มาจะมาทางบ้านพี่นุ้ยได้เหมือนกันนะ แต่อันนี้จะเป็นทางทางเอกทางหลักนะคะ ประมาณ น่าจะประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะ เพื่อนๆ เที่ยงเนาะประมาณเที่ยง เที่ยงกว่าๆหรือเที่ยงละประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ถึงทางหุบลิงนะคะ จะขึ้นเขามาแล้วนะคะ จะไปทางบ้านพี่นุ้ยนะคะ เพื่อนๆ ผ่านหมู่บ้าน ห้วยเจ้านะคะเสาไฟฟ้านะคะ ถนนก็ลาดยางแล้วนะ ก็สี่เลนแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็สี่เลนแล้วนะคะ วิวข้างหน้าเห็นไหมคะ ภูเขาซ้อนกันเลยนะคะ มองไปไกลๆข้างหน้าจะเห็นภูเขานะคะ ด้านหน้า ภูเขาทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ ช้างมาแล้วนะคะ ผ่านตชดมาแล้วนี่ อันนี้อยู่โซนหุบลิงนะคะ ตรงนี้ เขาเรียกว่าหุบลิงนะคะ ไหล่เขานะไหล่เขาแล้วก็ต้นไม้ก็จะเขียวเลยนะคะ สองข้างทางเนาะ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่าอยู่นะคะเสาไฟฟ้านะคะ ถนนก็ลาดยางแล้วนะ ก็สี่เลนแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็สี่เลนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงทางหุบลิงนะคะ จะขึ้นเขามาแล้วนะคะ จะไปทางบ้านพี่นุ้ยนะคะ เพื่อนๆ ผ่านหมู่บ้าน ห้วยจะภูเขานะคะได้ก็ออกได้นะคะ ไปทางบ้านลาดทางท่ายางก็ออกได้ มาจะมาทางบ้านพี่นุ้ยได้เหมือนกันนะ แต่อันนี้จะเป็นทางทางเอกทางหลักนะคะ บรรยากาศสองข้างทางทางจะไปบ้านพี่นุ้ยนะคะ ก็ต้องผ่านตรงนี้นะเส้นนี้นะคะ แต่ว่าก็ออกเส้นอื่นได้เหมือนกันนะ ทางเขาย้อยกับเขานะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าก็เจริญเลยนะคะ ถนนลาดยางมีไฟฟ้าเข้าแล้วนะ ตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะคะ ฝนยังไม่ตกไม้นะคะ ต้นไม้นี้แบบพอโดนฝนนะได้น้ำฝนนะใบไม้จะเขียวนะคะ แล้วก็มองสดชื่นมากๆนะคะ เพื่อนๆ ที่เห็นนะเสาไฟทั้งนั้นเลย พี่นุ้ยก็ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นศาลพ่อแจงนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นศาลพ่อแจงนะคะ ประมาณ น่าจะประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะเพื่อนๆ เที่ยงเนาะประมาณเที่ยง เที่ยงกว่าๆหรือเที่ยงละประมาณนี้นะคะ พี่นุ้ยก็ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นศาลพ่อแจงนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นศาลพ่อแจงนะคะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ ต้นไม้เยอะมากๆเลยเนาะ ติดภูเขาด้วยนะคะ พี่นุ้ยจะให้ดู บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ ต้นไม้เยอะมากๆเลยเนาะ ติดภูเขาด้วยนะคะ พี่นุ้ยจะให้ดู สองข้างทางก็จะสวยนะ เจอภูเขานะคะ ล้อมรอบ ช้างมาแล้วนะคะ ผ่านตชดมาแล้วนี่ อันนี้จุดโซนหุบลิงนะคะ ตรงนี้ เขาเรียกว่าหุบลิงนะคะ ไม้นะคะ ต้นไม้นี้แบบพอโดนฝนนะ ได้น้ำฝนนะ ใบไม้จะเขียวนะคะ แล้วก็มองสดชื่นมากๆนะคะ เพื่อนๆ ที่เห็นนะเสาไฟทั้งนั้นเลยช้างมาแล้วนะคะ ผ่านตชดมาแล้วนี่ อันนี้จุดโซนหุบลิงนะคะ ตรงนี้ เขาเรียกว่าหุบลิงนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นศาลพ่อแจงนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นศาลพ่อแจงนะคะ ประมาณ น่าจะประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะ เพื่อนๆ เที่ยงเนาะประมาณเที่ยง เที่ยงกว่าๆหรือเที่ยงละประมาณนี้นะคะ พี่นุ้ยก็ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศนะคะ กับเขานะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็เจริญเลยนะคะ ถนนลาดยางมีไฟฟ้าเข้าแล้วนะ ตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะคะ ฝนยังไม่ตกนะคะ เสาไฟฟ้านะคะ ถนนก็ลาดยางแล้วนะ ก็สี่เลนแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็สี่เลนแล้วนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นศาลพ่อแจงนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นศาลพ่อแจงนะคะ ไหลเขานะไหลเขาแล้วก็ต้นไม้ก็จะเขียวเลยนะคะ สองข้างทางเนาะ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่าแล้วก็ออกได้นะคะ ไปทางเอ่อบ้านลาดทางท่ายางก็ออกได้ มาจะมาทางบ้านพี่นุ้ยได้เหมือนกันนะ แต่อันนี้จะเป็นทางทางเอกทางหลักนะคะ ไหลเขานะไหลเขาแล้วก็ต้นไม้ก็จะเขียวเลยนะคะ สองข้างทางเนาะ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่า ตอนนี้ก็ถึงทางหุบลิงนะคะ จะ ขึ้นเขามาแล้วนะคะ จะไปทางบ้านพี่นุ้ยนะคะ เพื่อนๆ ผ่านหมู่บ้าน ห้วยจะวิวข้างหน้าเห็นไหมคะ ภูเขาซ้อนกันเลยนะคะ มองไปไกลๆข้างหน้าจะเห็นภูเขานะคะ ด้านหน้า ภูเขาทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ วิวข้างหน้าเห็นไหมคะ ภูเขาซ้อนกันเลยนะคะ มองไปไกลๆข้างหน้าจะเห็นภูเขานะคะ ด้านหน้า ภูเขาทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ภูเขานะคะ ก็ออกได้นะคะ ไปทางบ้านลาดทางท่ายางก็ออกได้ มาจะมาทางบ้านพี่นุ้ยได้เหมือนกันนะ แต่อันนี้จะเป็นทางทางเอกทางหลักนะคะ หน้าภูเขาทั้งนั้นเลยนะคะ ก็มีรถวิ่งสวนผ่านเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ น่าจะประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะเพื่อนๆ เที่ยงเนาะประมาณเที่ยง เที่ยงกว่าๆหรือเที่ยงละประมาณนี้นะคะ ช้างมาแล้วนะคะ ผ่านตชดมาแล้วนี่ อันนี้อยู่โซนหุบลิงนะคะ ตรงนี้ เขาเรียกว่าหุบลิงนะคะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ ต้นไม้เยอะมากๆเลยเนาะ ติดภูเขาด้วยนะคะ พี่นุ้ยจะให้ดู